นะครับวันนี้เราอยู่กันกับช่อง โฟเซนไฮตีนะ ช่องที่ มีผู้ติดตามเก้าคนนะนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ โอเค เออมีเว้ยของจริงเลย สีฟ้า ขอเอาสีแดงก็ได้ เริ่มจากคลาสแรกกันเลย คลาสสอง แต่รู้สึกว่า
May I make a suggestion?
เฮ้ย น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันกากจริงหรือเปล่านะแต่สามารถแข่งได้ อ่ะค่าต่อมาเราเล่นเป็นโซเจอร์ดูดิ มันคล้ายๆทาง แต่ก็ ซึ่งทายเป็นข้อ แต่ดูทรง น่าจะ กากพอสมควรเลยแหละเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปเล่นเกมเดิมเอ้ย มัน Buckshot Roulette นี่หว่าเราลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่าครับผม สี่สอง player โจรมันโจรมันอะไรเพื่อน Buckshot Roulette พร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย let's go เราจะเล่น แค่นี้เท่านั้นเราจะเล่น คนหนึ่งต้องหาใครสักคนหนึ่งมาเล่น เพื่อนมาเร็วเด้เอ้ยคุณผู้หญิงใจเล่นเกมของผมเปล่า ชนะแล้วได้เงินด้วยนะ เล่นหน่อย มา ยินดีต้อนรับผู้เล่น ในแต่ละรอบคุณจะได้รับสามเครดิต น่า จะไปพูดเหมือนเกมนี้เนาะ เอ้ยเออลืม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  ลิขสิทธิ์ไงเออเราจะไม่นี่แน่นอนเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์ มันเสี่ยงต่อการมีลิขสิทธิ์ เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้เป็นยานะยารักษาแล้วก็เลื่อย เลื่อยกฟผ ทำไมมึงไม่ เฮ้ย กระสุน เปลือกหอยสุกแทรกแซงในกระสุนที่ไม่รู้จัก ใครใส่กระสุนให้เนี่ยไอ้มือปริศนาพวกนี้เหรอ แหมใส่แล้วก็บินหนีซะด้วย ยิงมันก่อนแรกเลย ล่วง เปิดเสียงสักหน่อย ตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีเพราะมันไม่ใช่ แต่ทำไมเพลงมันเหมือนในนี่ เพลงไงโอ้ยมันล็อกกุญแจมือเรา อย่าไม่ ไม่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  โอ้ยเหี้ย แตก เรียบร้อยแตก ล่วง นี่มันน้ำเหลือสามพัน ตอนนี้เราเหลือเหลือสี่ เขาจะเลือกยิงใครเขาเลือกยิงเราทำไมไม่เลือกยิงตัวเองบ้างเขาแค้นเราหรือไง ล่วง เฮ้ย มีคนมาก สองสองเพราะเราไม่ได้มีแว่นขยาย เราจะไม่ยิงตัวเองเด็ดขาด โดนเลือด โดนเลือดยิงไงเจ๊ ไอ้เจ๊หน้าดำเนี่ยเอ้ยตั้ง รอบที่สอง มียา เรื่อยแล้วเอามาทำไม เออ น้ำ โซดา ไม่กุญแจ โอ้โหราคานี้น่าจะ มีแค่นิดเดียวเอง โอ้โห ข้าม turn เลยเหรอพี่ มันเป็นกระสุนอะไรวะ มองไม่เห็นอะ ทีแล้วมันไม่ เยียบ ลั่นไกลใส่เขาแล้วที่เหลือเป็นกระสุนปลอมหมด <coughs> นี้เราก็จะเกือบถึงแล้ว เอ้ย เอ้ย แล้วมันมีหมาตัวไหนแอบเข้ามาเนี่ย Is all black ไม่ กระสุนจริงมันยิงเราเป็นนัดหนึ่งแล้วใช่ไหม งั้นก็ยิงเราเลยเพราะมันเป็นกระสุนปลอม มันเป็นกระสุนปลอม เอาหมด ก็มีกระสุนจริงแค่นัดเดียว ไม่เป็นไรเพื่อน โล่งใจไปได้เพื่อนมีอะไรบอกมันไม่มี เป็นกระสุนที่แบบไม่มี เฮ้ย โอ้โห แว่นขยายไม่มีแล้วเกมมันไม่มีแว่นขยายแน่ เพื่อนแนวมันขยาย โอ้โหอีกแล้ว ต้องไปอีกแบบ มันมัน มันมีหนึ่งใน ก็เลือก ก็ยิงตัวเองจบเลยนะ ฮ่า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  ดีนะมันไม่ใส่เลื่อยอะถ้าใส่เลื่อยนะหมดสองหัวใจ เหลือหัวใจเดียวแล้ว มันเหลือมันมีกระสุนแค่ ถ้าเขาเลยกี่เอง ไอ all black แหละ มันคือว่าอะไร แปลดิมันคืออะไรวะ เพลงไม่ออก อืม แป๊บนึงเดี๋ยว โอเคครับ ตัวนี้มัน ก็ ส่งเงินเรามีอยู่ สอง ทำไมมัน โอ้โห นางเอากระสุนจริง เฮ้ย ช็อตแล้ว โอ้โห มัน มันเล่นคนเดียวเลยทำไมอ่ะ แล้วคนที่นั่งอยู่คือใคร โอ้ยยิงเราอีกแล้ว ทำไมเราใช้สิ่งของไม่ได้เลยทำไมมันใช้ได้ โอ้ยหาย นี่เหลือหนึ่งทับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวถ้ามันตายแล้วเมื่อไหร่เราจะกินยา กินยาครับ โดนเหลี่ยม เรากินยาเพื่อเพิ่มพลังชีวิต ทำไมพลังงานเราไม่เห็นเพิ่ม มันชักเอากระสุนจริงออกไปหมดแล้วใช่ไหม โดน ถ้าได้ยามาได้ยาดีกว่าจะไม่ได้แว่นอีกอะ โอ้โห เราอีกแล้ว เราไม่ได้เกิดเลยอ่ะ มันไม่เนี่ย เพราะนะ หึเรารักษายาไปแล้วอ่ะ เล่นตาเดียวพอ มีจัมป์สแกร์นะระวัง มันเลย ไม่เป็นไรครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็มีแล้วครับ แค่นี้แหละครับ เออเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เออแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพราะตอนเนี้ยกำลังจะครบสิบแล้ว นะ กดให้ด้วย